พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้กล่าวว่าคสช.ไม่อนุญาตให้กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสื่อเรื่องร่างรัฐธรรมนูญทั้งนี้เนื่องจากจำเป็นต้องยึดถือแนวทางเดิมที่เคยขอความร่วมมือไว้โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมใดที่สุ่มเสี่ยงต่อการสร้างความสับสน หรือไปมีผลต่อแนวทางการสร้างการเสริมสร้างความสามัคคีและแนวทางการรักษาความสงบเรียบร้อยหรืออาจจะไปกระทบต่อแนวทางการเดินตามโรดแมปและที่ผ่านมาเคยมีบางบุคคลขออนุญาตที่จะพูดคุยกับสื่อแต่ก็เป็นไปในลักษณะในนามส่วนบุคคลไม่ใช่ขอมาในลักษณะของกลุ่มการเมือง ทั้งนี้ยังพบว่าระยะหลังนะคะมีสมาชิกในกลุ่มนปช.หลายคนได้แสดงความเห็นผ่านสื่อออกมาโดยตลอดโดยเฉพาะในหลายครั้งพบว่าในเนื้อหานั้นยังมีความพยายามที่จะสร้างวาทกรรมทางการเมืองในลักษณะที่ค่อนข้างให้ร้ายคสช.และเพื่อชี้นำความรู้สึกสังคมในเชิงที่เป็นลบต่อคสช.ในลักษณะที่มีข้อมูลข้อเท็จจริงไม่ครบถ้วนซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวถือเป็นข้อมูลสำคัญที่จะใช้ประกอบการพิจารณา สำหรับหนังสือที่นปช.ยื่นมาก็ยังไม่มีรายละเอียดในเรื่องของเนื้อหานะคะเช่นว่าใครผู้ใดจะเป็นคนพูดบ้างจึงจำเป็นที่คสช.ต้องขอให้มีรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้ที่ผ่านมามีการเปิดช่องทางรับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วนมาโดยตลอดในส่วนของแกนนำนปช.เองก็ได้แสดงความเห็นผ่านช่องทางนี้มาพอสมควรแล้วซึ่งสื่อเองก็สามารถรับรู้รับทราบในทุกประเด็นไปพร้อมๆกันอยู่แล้วค่ะ